โทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
15:30 น.กลับมาในช่วงที่ 2 ของ NBT มีคำตอบนะครับวันนี้อยู่กับ กระทรวงแรงงานนะฮะกรมการจัดหางานคุณผู้ชมที่ว่างงานอยู่อยากมีงานทำวันนี้โทรศัพท์เข้ามาสดๆในรายการได้เลยนะครับ 022756285-6 ครับมีทีมงาน2ท่านด้วยกันจากกรมการจัดหางานนะครับพร้อมเป็นที่ปรึกษาหางานให้กับคุณผู้ชมจนได้งานทำนะครับท่านแรกอยู่กับคุณธนัทพรเจือละอองครับท่านเป็นนักวิชาการแรงงานแล้วก็เป็นล่ามภาษาอังกฤษด้วยนะครับอีกหนึ่งท่านครับคุณสุภัตราเบ้าสุวรรณครับนักวิชาการแรงงานชำนาญการครับสองท่านพร้อมเป็นที่ปรึกษาหางานให้กับคุณผู้ชมนะครับรวมถึงถ้ามีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายระเบียบขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆนะครับในฐานะที่ท่านเป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานสอบถามเพิ่มเติมได้สดๆในรายการเลยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูฮะสถานการณ์ คนว่างงานนะฮะโดยเฉพาะในไตรมาสนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนไทยนะครับวันนี้อยู่กับท่านรองอธิบดีกรมการจัดหางานครับท่านมงคลสงครามสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านรองครับก่อนที่จะไปสถานการณ์เรื่องของคนว่างงานตอนนี้สถานการณ์น้ำหลายพื้นที่บอกว่าแหมประสบภัยอยู่ฮะ
ครับ ทางกรมการจัดหางานแล้วก็เป็นห่วงนะครับว่าได้จะเตรียมถุงยังชีพนะครับเพิ่งจะ ไปแจกจ่ายกับ พ่อแม่พี่น้องแรงงานนะครับแล้วก็ ประชาชนที่รับความเดือดร้อนในเขตอุทกภัยในภาคเหนือนะครับเราก็เตรียมของไว้เดี๋ยวจะไปแจกจ่ายครับ
ครับผมนะฮะก็เตรียมลงในทุกพื้นที่ที่ประสบภัยเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับในหลายจังหวัดภาคเหนือที่ ซึ่งประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ
ครับผมเห็นบอกว่าจริงๆนอกจากผู้ประสบภัยที่เป็นฝากฝั่งของประชาชนแล้วจริงๆเจ้าหน้าที่ของเรานี้ก็
จากเจ้าหน้าที่เราเองครับครับด้วยครับฮะก็เราไม่ละเลยนะครับว่าเจ้าที่ของเราบางส่วนก็ได้รับผลกระทบทางนี้ด้วยเหมือนกันเราก็ดูแลเขาด้วยนะครับ
มีเหมือนกันนะฮะ ครับผมนะฮะก็ติดตามอยู่ด้วยความห่วงใยจากกรมการจัดหางานนะฮะ
ครับ
ครับผม จริงๆแล้วถ้าพูดถึงสถานการณ์การว่างงานในประเทศไทยเนี่ยล่าสุดสถิติเป็นยังไงบ้างครับท่าน
จากสถิตินะครับในไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 นี้นะครับว่าพบว่าการอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นครับจากไตรมาสแรกเนี่ยเราประมาณอีกเพิ่มขึ้นอีก 0.19% นะครับก็ว่างประมาณ 420,000 กว่าคนเศษนะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ว่างงานนะครับตอนนี้ก็ ที่เราสำรวจนะครับและในจากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นภาค การค้าและบริการนะครับถัดมาก็เป็นภาคเกษตรแล้วก็ ภาคบริการที่มีอัตราว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับอันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้
ครับครับถูกต้องครับ
ที่มีตัวเลขคนว่างงาน
ครับ
ที่เป็นคนไทย
ครับ
เพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะ
ครับ
0.19 อันนี้ถ้ามองกันจริงๆนี้สาเหตุเป็นเพราะอะไรฮะ
ก็ส่วนหนึ่งผมว่า ตัวผู้หางานผู้ทำงานเองก็ต้องการจะเปลี่ยนงานส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าธุรกิจได้รับผลกระทบมีการ เลิกจ้างมีอะไร ลงไปบ้างนะครับถึงเล็กน้อยแต่ว่าไม่ถึงกับว่า ออกทั้งหมดอะไรเนี่ยนะครับลดกำลังคนลงนะ
ครับ นะฮะ ในส่วนของคนว่างงานนี่คืออย่างนี้พอเวลาพูดถึงคนไทยที่ว่างงานเนี่ยเราจะนึกถึงว่าเอ๊ะจริงๆประเทศไทยเนี่ยมีแรงงานข้ามชาติจาก3สัญชาติที่เข้ามาโอ้โหเยอะๆเลยนะคือเหมือนเป็น พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ในการแหมมาใช้แรงงานอะไรแบบนี้แต่พอมาดูสถิติกับพบว่าคนไทยเนี่ยว่างงานเพิ่มขึ้นอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วนะครับก็ส่วนหนึ่งก็ ที่ว่างมาเนี่ยเป็นชั้นกรรมกรพวกใช้แรงงานนะทั้งแบกหามอยู่ในโรงงานนะครับซึ่งตอนนี้คนไทยก็ไม่นิยมจะทำอีกแล้ว
อืม
นะครับไม่อยู่ในสถานประกอบการที่เป็นโรงงานนะครับที่มีความสกปรกหรือใช้แรงงานหนักๆอย่างเงี้ยครับคนไทยก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะทำแล้วไม่อยากทำแล้วนะ
อืม
ก็เป็นส่วนใหญ่ก็มีการศึกษาที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะจบปริญญาตรีปริญญาโทแล้วจะไปทำงานอยู่ในโรงงานอย่างเงี้ยปุ๊บก็ไม่นิยมจะทำนะฮะ
ครับหมายความว่าจำนวนคนที่ว่างงานอยู่ 400,000 กว่าคนตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นคนที่อยู่ในระดับการศึกษาที่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะแล้วก็อาจจะใช้คำว่าเลือกงานได้ไหมฮะ
ก็มีส่วนครับอย่าไปว่าเรื่องงานบางที งานที่ไม่ตรงกับความต้องการเขาหรือว่า มันห่างไกลกับที่พักอาศัยอยู่อย่างเราอยู่คนละฝั่งกันอย่างเงี้ยนะครับไม่สะดวกในการเดินทางอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือเลือกงานได้ครับ
อืม ครับเห็นบอกว่าจริงๆแล้วกรมการจัดหางานเองเตรียมทำวิจัยว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรที่ทำให้คนยังว่างงานอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับก็กำลังจะทำวิจัยเรื่องหนึ่งครับว่า ทำไมที่คนหางานที่มีการศึกษาสูงเนี่ยหรือว่ามีการศึกษาที่มากขึ้นน่ะไม่ทำงานส่วนหนึ่งเขาจงใจหรือเขาอยากจะไม่ทำงานอย่างเงี้ยฮะหรือว่าต้องการทำงานเป็นชั่วครั้งชั่วคราวอะไรเงี้ยครับเป็นพาร์ทไทม์หรือเป็นบางห้วงเวลาอย่างขายของออนไลน์หรือ
ครับ
กิจกรรมอื่นที่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวอะครับ
จริงๆการที่คนคนหนึ่งจะว่างงานเนี่ยมันก็อาจจะมีมาจากหลายปัจจัยหลายเหตุผล
ครับ
อย่างที่ท่านเกริ่นมาเมื่อสักครู่คือระยะทางจากที่พักไปที่ทำงานมันเป็นปัจจัยหนึ่ง
ครับ ถูกครับ
ในการที่ทำให้คนว่างงานได้เหมือนกันละฮะ
ครับก็มันเหมือนส่วนอย่างเงี้ยอย่างเราอยู่แถวดินแดงเงี้ยโทษนะครับแถวในกรุงเทพทุกเนี่ยเราไปทำงานมีนบุรีครับท่านต้องตื่นเช้ากี่โมงไปก็ระยะทางการดำเนินการชีวิตเลยแต่ละวันมันต้องเกี่ยวพันหลายส่วนนะครับเพราะเราไปไกลปุ๊บนะครับในค่าจ้างที่ค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับว่าอยู่ใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อยู่ใกล้ๆแรกที่ไม่ ไม่ไกลมากแล้วก็ทำงานไปมาสะดวกอะไรเงี้ยครับ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวรอผลการวิจัยนะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาเปิดเผยใน NBT มีคำตอบให้ผู้ชมเห็นว่าเอาจริงๆตัวเลขการว่างงานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเหตุผลแล้วก็ปัจจัยหลักมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
ครับ
ครับผมท่านครับจริงๆมันเหมือนกับว่าโลก ถูก disrupt แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีอันนี้พฤติกรรมของคนหางานเปลี่ยนด้วยไหมฮะ
ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนที่อย่างที่เรียนไปว่าตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดียมันมี อุปกรณ์สมาร์ทโฟนมีแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ที่การเข้าถึง เรื่องตำแหน่งงานหรือว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันเข้าง่ายฮะพอเข้าง่ายปุ๊บมันก็เป็นอะไรที่สามารถตรวจสอบได้ดูได้ว่า งานที่เราจะทำหรือจะทำข้างหน้าเนี่ยนะครับว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือช่วยเขาดีขึ้นหรือว่าช่วยให้เขามีงานทำหรือว่า มีสิ่งต่างที่เลือกให้ครับ
ครับนะ
ที่สะดวกกว่าครับ
ก็คือเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายกว่า
ครับ
นะฮะแล้วอย่างพวกเทคโนโลยีที่มันมาเป็นเครื่องจักรเป็นเครื่องมืออะไรต่างๆมันมีผลทำให้ เอาแรงงานส่วนหนึ่งมันหายไปจากระบบไหมฮะมันเกี่ยวไหมฮะ
ก็มีส่วนบ้างครับแต่ไม่ถึงกับมากนะฮะเพราะว่าบางโรงงานบางอย่างเนี่ยใช้ระบบ automation ใช้หุ่นยนต์ใช้อะไรพวกนี้นะครับบางงานก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับอย่างยกตัวอย่างที่คุยว่าไอ้ถุงมือยางนะฮะเพราะยังไงหุ่นยนต์มันดึงออกไม่ได้เพราะดึงมันขาดอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ถุงมือยางที่เป็นถุงมือหมอถุงมือทางการแพทย์นะฮะ
ครับครับ ครับ ก็ต้องใช้แรงงานอยู่ดีครับอย่างเงี้ยครับมันเป็นบางประเภทอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยที่ใช้ไม่ได้บางอันก็ต้องใช้ได้อย่างเงี้ยครับมันมีความต่างอยู่ถึงจะว่าจะไม่ใช้แรงงานเลยซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับก็อย่างน้อยๆก็ยังมีพวกมีพนักงาน store มีคุมสต็อกอะไรกันอย่างเงี้ยยังมีอยู่
ครับผมมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นมันไม่ใช่ว่าตำแหน่งงานไม่มี
ครับ ครับ ครับ
ตำแหน่งงานนี่คือยังมี
ครับ
เยอะเลยทีเดียว
ครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าเขาจะชอบ ในตำแหน่งที่เขาทำหรือเปล่าอันนี้เรื่องแล้วก็เรื่องรายได้เรื่องการเดินทางมันมีหลายปัจจัยที่ผมเรียนไปครับ
ครับ ครับผมนะฮะคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะฮะหรือว่าต้องการที่จะหางานให้เหมาะกับตัวท่านเองนะฮะตอนนี้เราเปิดสายสดๆในรายการนะครับ 022756285-6 มีทีมงานจากกรมการจัดหางานนะครับพร้อมที่จะเป็นตัวช่วยให้กับคุณผู้ชมได้มีงานทำนะฮะรวมถึงติดขัดกฎระเบียบไปติดขัดในข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะฮะไม่เฉพาะคนไทยนะฮะแรงงานต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศแบบถูกต้องตามกฎหมายติดขัดตรงไหนอย่างไรโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยได้เช่นเดียวกันนะครับท่านครับพอพูดถึงการว่างงานที่มันมี ตัวเลขที่เพิ่มขึ้น 0.19% ในไตรมาส 2 ที่ผ่านมา
ครับ
แบบนี้แล้วกรมการจัดหางานเองเนี่ยเตรียมความพร้อม เราเตรียมตำแหน่งงานหรือว่าเราเตรียม Support คนที่แบบอยากได้งานจริงๆยังไงฮะ
ครับในระบบเรามีไทยมีงานทำนะครับเรามีตำแหน่งงานเยอะอยู่แล้วครับท่านสามารถเข้าผ่านโซเชียลมีเดียหรือเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานก็สมัครงานดูตำแหน่งงาน ตามพื้นที่แล้วก็รายละเอียดอยู่ในเว็บอยู่แล้วนะครับนี่ท่านสามารถสมัครงานหรือว่าค้นหาตำแหน่งงานว่างที่ใกล้ของท่านได้เลยนะครับในเว็บไทยมีงานทำของเรานะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่เรา จะช่วยเหลือนะครับหรือว่า ผู้ที่ว่างงานหรือว่าอยากมีอาชีพเพิ่ม
ครับ
นะครับเราก็ได้จัดงาน มหกรรมรับงานแล้วก็อาชีพอิสระเพื่อคนไทยมีงานทำแล้วก็มีรายได้นะครับ
ครับผมที่มาที่ไปของงานนี้ยังไงฮะ
ก็วัตถุประสงค์ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเวลา ท่านเรามีรายได้งานหลักหรือประจำปุ๊บเนี่ยอยากจะมาทำอาชีพเสริม หรือว่าอาชีพเสริมทำเนี่ยเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับซึ่งกรมการจัดหางานเราก็มีการส่งเสริมให้ ผู้ว่างงานหรือผู้สนใจในการประกอบอาชีพอิสระคือทำเองนะฮะทำเองเรามีตลาดให้มี ช่องทางในการจำหน่ายให้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฝึกอบรมให้จนสามารถประกอบอาชีพได้นะครับ
ครับผมก็คือส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่เป็นอาชีพอิสระเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับคือก็ส่วนหนึ่งก็คืออาชีพอิสระคือท่านอยากทำตอนไหนท่านก็ทำไงครับคือมันเหมือนเป็นงานฝีมือหรืองานผลิตอย่างเช่นเย็บปักถักร้อยอยู่บ้านหรือเย็บ กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นงานฝีมือท่านอยากทำตอนไหนก็ทำเพราะมันเป็นอาชีพอิสระนะครับ
ครับผมก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเขาเคยจัดกิจกรรมในลักษณะแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
Job Expo Thailand
ครับ
ครับผม
ไอ้ Job Expo นี่คือเราเอาตำแหน่งงานว่างที่เราจัดเอางานของเป็น เรียกว่ามหกรรมนะครับ ตำแหน่งงานของกรมการจัดหางานปีนึงเราทำครั้งหนึ่งนะครับที่ทำมาฟังนะ
อ๋ออันนั้นคือทั้งหมดเลย
ครับทั้งหมดเลยครับทั่วประเทศเราทำใหญ่แล้วก็จัดพร้อมๆกันอีก76จังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นการหางานนะครับหางานคน ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างมาเจอกันนะ
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมอีกหลากหลายนะครับในงานนะ
ครับผมอย่างล่าสุดที่จัด Job Expo Thailand 2024 ไปเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผลตอบรับดีครับเพราะว่าเรา paperless นะครับไม่ต้องใช้คุณไม่ต้องกรอกใบอะไรนั้นเข้ามาถือก็ register ผ่านระบบเลยมาถึงปุ๊บมันก็เข้ามาพบนายจ้างได้เลยนะครับมาพบว่าตามที่ท่านสมัครไว้ปุ๊บมันจะมีคิวมีรัดให้เรียบร้อยเลยครับก็สะดวกมากเลยครับ
ครับ อืม ครับผมเสียงตอบรับจากประชาชนกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ไปร่วมงาน
ครับก็ดีครับว่าตอบรับว่าอยากให้จัดเยอะบ่อยขึ้นนะครับปีเราจัดครั้งเดียวเขาอยากได้สัก2 ครั้งอะไรเงี้ยครับ นะ
ครับผมแต่ว่าตอนนั้นพอเป็น Job Expo เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นทั้งงานที่ลักษณะของมีนายจ้างมีผู้ประกอบการเขามาหาลูกจ้างกลุ่มผู้ใช้แรงงานไปก็ไปจะไปเป็นลูกจ้างมีเงินเดือนอะไรแบบนี้แต่ว่ารอบนี้ที่เราเตรียมจัดเนี่ยก็คือมหกรรมรับงานและอาชีพอิสระเพื่อคนไทยมีอาชีพมีรายได้
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
อันนี้ก็คือมันจะต่างก็คือส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเจ้านายตัวเองพูดอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับ ก็คือเราอย่างที่เรียนไว้ว่าเราฝึกอาชีพให้เขาแล้วถูกไหมครับเขาสามารถยืนได้สามารถผลิตของให้ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีช่องทางให้จำหน่ายให้เขานะครับถ้าเราจัดงานนี่ก็เพื่อให้เขา มาพบกับนายจ้างคือผู้จ้างผลิตด้วยคือมันจะมี2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านที่เป็นอิสระแล้วก็
ครับ
กลุ่มที่อยู่ในจังหวัดหรือในเพราะว่าเราจะเอา ทุกทั่วประเทศนะครับ40 กว่า กลุ่มที่มาออกในงานนะครับก็จะให้ ผู้ที่สนใจนะครับอยากมาฝึกอาชีพคุณก็มาฝึกได้เลยพอมาฝึกปุ๊บเนี่ยก็จะมีนายจ้างที่รับซื้อของอย่างเช่นยกตัวอย่างดอกมะลิที่พันนะฮะ
ครับ
ทำปุ๊บถ้าคุณทำได้มาตรฐานเขารับซื้อเลยส่งคือ คนที่มาว่ากินมาในงานท่านก็สามารถมาฝึกอาชีพอยากปุ๊บตรงไหนอาชีพเรามีหลายอันเป็น10อาชีพที่สาธิตให้ดูอยู่ถ้าท่านถูกใจปุ๊บท่านทำปุ๊บผลงานดีปุ๊บ พบกับผู้ซื้อได้เลยคือนายจ้างที่เขาพร้อมที่จะจ้างนะฮะซึ่งเราก็จัดมาเตรียมไว้ให้ครับให้ผู้ร่วมงานนะครับมา
ครับผม
สาธิตอาชีพได้เลยครับ
ครับพอพูดถึงลักษณะอาชีพที่มันเป็นเจ้านายตัวเองเป็นอาชีพอิสระในลักษณะแบบนี้เห็นบอกว่าคือพอดูกระแสที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ว่างงานอยู่แล้วเท่านั้นที่มาสนใจในงานในครั้งนี้แต่ว่าคือบางคนบอกว่าโอ๊ยอาชีพเดียวมันไม่พอกินหรอกนะฮะหลายคนบอกว่าเงินเดือนมันน้อยอาชีพเดิมยังทำอยู่แต่ขออาชีพอิสระเสริมเป็นอาชีพที่2อาชีพที่3 ตอนนี้เทรนด์มันมาอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ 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 ใช่ครับมันอย่างนี้อย่างที่ผมเรียนไปนะครับตอนนี้เรามีการขายของผ่านออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดีย Facebook Line อะไรพวกนี้ครับ TikTok เลยแล้วก็ขายได้หมดแล้ว ท่านทำอันนี้ก็คือทำงานเสริมอย่างที่ผมบอกว่าท่านสะดวกทำตอนไหนท่านก็ทำได้เลยนะครับว่าไม่จำเป็นที่ว่าต้องทำเป็นงานหลักนะฮะนี่เป็นงานเสริมแต่ว่าถ้าสมมติกิจการเราดีทำปุ๊บท่านเนี่ยกลายเป็นอาชีพหลักของท่านเลยก็ได้
หลายคนบอกว่าเป็นอย่างนั้นไปแล้วตอนนี้
ครับอย่างนั้นแหละ
นะฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ นักลงทุนรายย่อยในลักษณะแบบนี้บอกว่าเฮ้ย กอดอาชีพที่มั่นคงไว้ก่อนที่ยังมีเงินเดือนอยู่เก็บหอมรอมริบลงทุนมาทำ
ครับ ครับ
อิสระ
ครับ
พออิสระตั้งตัวได้รู้สึกมั่นคง
ครับ
ค่อยไปออกจากงานประจำอย่างนั้นละฮะ
ครับคงอย่างนั้น
<laughs>
แต่ว่าผมคิดว่าคุณถ้าเขาอยู่ได้ดีๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่าเราเจอบางคนบางกลุ่มเนี่ยเขาทำเนี่ยรายได้ดีกว่า รายได้หลักที่เหมือนกับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราว่าใช่ไหมครับพอมีรายได้ปุ๊บ
ครับ
กลายเป็นว่าอันนี้ เป็นงานเสริมที่ดีมาอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องการอยากให้ประชาชนหรือว่าผู้ที่ว่างงานหรือว่าผู้สนใจมาในงานถ้าท่านได้พบกับอันนี้ครับ มีวิทยากรมีอะไรเรามาช่วยสอนให้
ครับพอฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านชมอยู่ทางบ้านบอกว่างานหลักแล้วมันยังพอมีเวลาอยู่บางคนบอกว่าตอนนี้ว่างงานอยู่อยากมีอาชีพอิสระที่ไม่ต้องไปตอกบัตรตอนเช้าตอนเย็นรอมาปุ๊บรถติดอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
นะฮะสนใจอยากจะไปร่วมแหม ขอองค์ความรู้แบบนี้งานจัดช่วงไหนยังไงที่ไหนฮะ
จะจัด ในวันที่ 4 ที่ 5 กันยายนนี้ครับที่กระทรวงแรงงานนะครับถนนมิตรไมตรีดินแดงนะครับที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยเราก็จะมีอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่ามี สาธิตอาชีพนะครับสาธิตอาชีพปุ๊บเนี่ยเราก็มีคำให้ปรึกษาด้าน การทำงานนะครับด้านตำแหน่งงานแล้วก็ประชาสัมพันธ์อันงานอื่นหรือว่าไอ้กลุ่มที่มีงานเนี่ยที่เขาอยากรับเนี่ยก็มีมารอแล้วนะครับอันที่สองก็เรามี เวทีให้พูดคุยเรามีอินฟลูเอนเซอร์มา นำเสนอหรือท่านอยากจะเป็น ยูทูบเบอร์ท่านอยากจะขายของอะไรที่ต่างๆในโซเชียลเราก็มาเอามาแชร์ประสบการณ์ด้วยว่าเนี่ยเขาประสบความสำเร็จเขาทำอย่างไร
อ๋อคือ
ครับ
อ่ะมันเป็นอาชีพณปัจจุบันละอินฟลูเอนเซอร์ขายของใน
ถูกครับ ครับ
TikTok ใน Facebook ไลฟ์สด
ครับ ครับ
อันนี้มีมาเทรนด์
มา train ได้เลยครับเราจะจัดเวทีให้เลยท่านสามารถมาเสวนามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือสอบถามประสบการณ์จาก ท่านเหล่านี้ได้เลยครับ
ครับน่าสนใจมากนะฮะก็แหมเดี๋ยวนี้ผมเห็นนะในโลกออนไลน์เนี่ยไม่เฉพาะวัยรุ่น <laughs> คนยุคใหม่นะผู้สูงอายุเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหลายคนบอกว่านี่พอมาทำแบบนี้ก็ทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้นเหมือนกันนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ครับผมนะเอามีอะไรอีกฮะในงานกิจกรรมครับท่าน
ก็อย่างที่เรียนไปนะครับเรามีสาธิตอาชีพให้คำปรึกษาด้านอาชีพแล้วก็มีกิจกรรมพบปะคุยนะครับแล้วก็เรามีแฟรนไชส์ครับแฟรนไชส์ที่มาออกนะครับที่มาออกบูธนะครับมาสาธิตว่าท่านชอบอันไหนท่านอยากได้แฟรนไชส์ไหนไปเราได้รับความร่วมมือจากกระทรวงพาณิชย์ครับว่าจัด SME ที่เขาลงทุนนะฮะให้มีแหล่งเงินกู้มี สถานที่ location นะครับอีกประมาณ10,000 กว่าแห่งในทั่วประเทศให้ไปเลือกชอบว่าท่านสมมติท่านอยากจะขาย food truck นะครับเราจะมีที่มีอะไรลงให้นี่ได้ความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็จำหน่ายสินค้าราคาถูกธงฟ้าให้ด้วยในงานนี้ครับ
ครับผมนะฮะอยากประกอบธุรกิจเองถ้าพอมีเงินทุนอยู่
ครับ
นะฮะบางทีแหมไม่อยากจะไปเริ่มธุรกิจใหม่ซื้อแฟรนไชส์มาเลยอันนี้ก็
ครับ
เหมือนทางลัดทางหนึ่ง
ครับ
นะเราก็มีช้อยมาให้เลือกเหมือนกัน
ครับมีเลือกให้มีเยอะครับไปดูมีเยอะฮะแต่ผมคงพูดในนี้ไม่หมดนะฮะ มีหลายเจ้าครับจะมาสาธิตให้ดูด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะไปลองชิมได้นะถ้าเป็นอาหาร
ครับครับได้ครับได้ครับ
นะแล้วก็มีบริการอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ยังมีกลุ่มเป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระอีกด้วยใช่ไหมครับท่าน
ครับครับ ครับใช่ครับอาชีพอิสระที่ผมเรียนว่า พวกนี้คือเขากลุ่มที่เขารับงานนะครับคือรับจ้างผลิตตะกร้าผลิตกระเป๋านะครับเป็นแบรนด์เนมก็มีหลายแบรนด์ผมขออนุญาตไม่ได้เอ่ยถึงแบรนด์เขานะครับคือมาจ้างเขาก็มีขีดความสามารถมีทักษะฝีมือนะครับก็ส่งไปก็จะมาให้ กับผู้ว่าจ้างนะครับ ถ้าผู้ว่าจ้างท่านไหนสนใจใกล้จะทำสิ่งของจะขายหรือจะทำเป็นที่ระลึกไอ้พวกนี้ครับก็มาพบปะกับกลุ่มพวกนี้ได้ครับ กลุ่มพวกนี้คือเขารับงานอยู่แล้วนะครับ ก็มีหลายหลายผลิตภัณฑ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นเครื่องประดิษฐ์จักสานแล้วก็พวกกระเป๋าผ้าแล้วก็ตัดเย็บไอ้พวกนี้ครับ เราจะมีมากกลุ่ม
อ๋อน่าสนใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเป็นชาวบ้านอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับชาวบ้านอยู่แล้วครับ แล้วก็เรามีอาชีพอิสระครับคือหนึ่งตำบลหนึ่งอาชีพนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับ ว่าอยากให้ชุมชนมีความเข้มแข็งนะครับ มีอาชีพมีรายได้ปุ๊บเนี่ยก็จะให้แต่ละหนึ่งตำบลเนี่ยมีอาชีพอิสระ
อืม
ซึ่งในงานเนี่ยเราก็เชิญวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มที่อยู่ในตำบลนั้นมาร่วมงานด้วยครับ
ครับผมนะขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแต่ละกลุ่มได้ไหมฮะสักนิดหนึ่งนะฮะผู้ประกอบอาชีพอิสระ1ตำบล1กลุ่มอาชีพนะฮะจะมี10 กลุ่มที่มาร่วม
ครับ ครับครับ
รอบนี้นะฮะ
ครับ
ครับผมมีทางใต้มาก่อนเลยฮะ
อ๋อมีทางใต้ครับมีพัทลุงนะครับมีพัทลุงก็เป็น พิมพ์ลายผ้าพิมพ์ลายธรรมชาตินะส่วนใหญ่ก็อย่างที่ผมเรียนว่าก็จะมีอาหารเป็นผ้าตัดเย็บอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม ครับผมนะฮะนครศรีธรรมราชนะฮะ
ครับ
มี มาจากสอง
สุราษฎร์ธานีครับ
ครับผม
อุทัยธานีก็มีไม้กวาดมาเนี่ยครับ
ครับผม
แล้วบุรีรัมย์อย่างเงี้ยครับมีก็มี ผ้าทอนะครับผ้าทอบ้านคูนเงี้ย
จังหวัดตรังนี่กลุ่มโต๊ะเมืองบาติก
ครับครับ
กระบี่นี่ก็มีกระเป๋าลิตเติ้ลดัก
ครับ
ครับผมระนองเป็นกลุ่มตัดเย็บบ้านห้วยปริง
ครับ
แบบนี้เป็นตัวอย่างที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ ใช่แล้วครับ
นะฮะก็สามารถมาเรียนรู้ได้นะครับผมเพิ่มเติมได้เลยคลินิกให้คำปรึกษาทางอาชีพอันนี้เป็นในลักษณะไหนยังไงครับ
ครับ ก็ให้ปรึกษาครับว่าอาชีพไหนคุณเหมาะสมกับเขาอะครับเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการประเมินนิดนึงว่าบุคลิกลักษณะเขาเนี่ยเขาเหมาะกับอาชีพไหนอย่างเงี้ยนะครับเราก็ให้ counseling ก็คือให้คำปรึกษาเข้าไปบางที เขาอาจจะอยากจะเปลี่ยนงานไม่ใช่คลิปอาชีพนะครับจะเปลี่ยนงานจะทำ
ครับ
ธุรกิจส่วนตัวหรือจะทำอย่างอื่นดีเราก็ให้คำปรึกษาครับโดยเรามีเจ้าที่ที่มีประสบการณ์นะครับซึ่งที่ผ่านมาในงาน Job Expo เนี่ยคนไปรอคิวเยอะมากครับรอคิว counseling เนี่ยครับ
ครับ
ให้คำปรึกษา ครับ ก็เป็นมิติใหม่ผมว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยมาพบเจ้าที่ใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่ ในงานนี้ครับมา
ครับผมก็ได้เป็นแนวทางนะว่าควรจะไปทางไหนยังไง
ครับ ครับ
นะสำหรับใครที่อาจจะยังแบบแหมไม่รู้จะไปทางไหนดี
ครับครับครับ
นะจะประกอบอาชีพอะไรดีมาตรงนี้ก็เหมือนมี
ครับ
ผู้แนะนำเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แนะนำให้ครับจริงๆเห็นบอกว่าจริงๆกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่เรามีการตั้งว่าเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งกับกลุ่มที่เป็นปกติอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ครับ อ๋ออย่างนี้ครับคือเราได้ประเมินเกณฑ์มาตรฐานคือ best practice นะครับว่ากลุ่มเพราะว่ากลุ่มที่จดทะเบียนกับกรมการจัดหางานเราเยอะมีเป็นพันกลุ่มครับเป็นพันกลุ่มปุ๊บเนี่ยเราก็อยากว่า
ครับ
กลุ่มไหนที่มันมี best practice คือมาตรฐานที่ดีเราก็มีการประเมิน ในแต่ละกลุ่มนะครับพอได้กลุ่มปุ๊บเนี่ยพอเขาประเมินเขาได้มาตรฐานเขาผ่านเราก็จะมอบรางวัลใบประกาศให้เขาว่าเนี่ยกลุ่มเขาอะ ได้ประสบความสำเร็จนะครับได้การบริหารเรื่องสุขอนามัยเรื่องการตลาดอะไรเงี้ยครับก็ให้กลุ่มอื่นๆเนี่ยได้มาศึกษามาดูว่าเนี่ย best practice มันเป็นอย่างไร
อ๋อก็เหมือนเป็นการการันตี
ครับ ครับ
จากกรมการจัดหางานอีกทีหนึ่งว่านี่คือ
สุดยอด ครับครับแต่เราอาจจะไม่ถึงกับโอท็อปอะไรอย่างนี้เขานะครับถือว่าในกลุ่มเขาที่เขาสามารถยืนอยู่ได้
the best ครับผม ครับผมนะฮะ ก็ในโอกาสนี้ฮะอยากให้ท่านเชิญชวนพี่น้องประชาชนคุณผู้ชมต่างๆที่ชมรายการอยู่ครับไปร่วมกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น4แล้วก็5กันยายนนี้ครับ
ครับ ครับก็ งานเราจะมี2วันนะครับวันที่4กับวันที่5นะครับเราก็จัดที่กระทรวงแรงงานนะครับข้างๆสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงถนนมิตรไมตรีนะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านที่กำลังหางานหรือท่านที่ต้องการฝึกอาชีพหรือว่าท่านเป็นนายจ้างนะครับที่จะต้องการว่าจ้างกลุ่มรับงานไปทำที่บ้านนะครับซึ่งเรามีสินค้าเนี่ยมากกว่าพันรายการนะครับที่มาให้ท่านเลือกให้ช็อปนะครับแล้วก็เรามี สินค้าธงฟ้า จำหน่ายในราคาถูกให้ด้วยนะครับแล้วก็มีแฟรนไชส์ให้ท่านมาเลือกซื้อหรือว่าเลือกเอาไปขายได้นะครับ
ครับผมนะฮะสะดวกก็มาในงานคือไม่เฉพาะจะมีอาชีพมีงานทำเท่านั้นนะฮะแต่ว่ามันจะมีองค์ความรู้อื่นๆที่
ครับ
อยู่ในงานแล้วก็แหมเอาจริงๆเดินก็เพลิดเพลินดีเหมือนกันนะฮะดูแฟรนไชส์ดูธุรกิจอื่นๆเผื่อว่าจะต่อยอดแล้วก็เกิดไอเดีย
ครับ ครับ
นะฮะถ้าไม่รู้จะยังไงจริงๆก็ยังมีคนที่จะแนะนำให้เราอีก
ครับ
นะครับผมแบบนี้แล้ว งานสำหรับงานใครสะดวกก็มาร่วมงานแต่ว่าถ้าสมมติว่าโอ้โหอยู่ต่างจังหวัดไกลไม่สะดวกแบบนี้อยากจะมีงานทำเห็นบอกว่าแอปพลิเคชันของเราก็รองรับ
ครับครับครับ
นะโลกยุคนี้กดในสมาร์ทโฟนนี้ได้หมดแล้วนะฮะ
ครับ ได้ครับเรามีถึง2แอปพลิเคชันอย่างที่ผมว่าไทยมีงานทำก็คือทั้งสมัครงานดูตำแหน่งงานว่างอันนั้นก็เป็นงานประจำงานหลักนะครับและอีกอันเรามีเว็บอีกอันนึงก็คน เว็บคนทำงานนะครับเว็บคนทำงานนี่ก็เป็นเหมือนกับว่า เป็นงานพาร์ทไทม์ครับงานเป็นรายชั่วโมงท่านต้องการทำงาน2ชั่วโมงท่านก็ลงไปโพสต์ ในความต้องการของท่านว่าท่านว่าง2ชั่วโมงนะครับก็จะมีนายจ้างที่เขามาดูว่าท่าน2ชั่วโมงเนี่ย ท่านจะไปทำอะไรอย่างว่าผมจะพา ขับรถให้ขับรถ2ชั่วโมงไปตลาดหรือไปห้างอย่างเงี้ยครับก็คิดค่าบริการกันไปอย่างเงี้ยครับเป็นชั่วโมง
อ๋อ คือ2แอปพลิเคชัน2เว็บนี้เนี่ยมันต่างกันอันแรกเนี่ยคือถ้าใครอยากมีงานประจำ
ครับ ครับ ถูกครับ
พูดอย่างนั้นมีเงินเดือน
ถูก
ไปที่ไทยมีงานทำ
ครับ
ครับผมอีกอันหนึ่งคือ
คนทำงาน
คนทำงาน
ครับ
คนทำงานคือลักษณะพาร์ทไทม์
ครับ
อยู่ที่ท่านว่าท่านมีความสามารถแบบไหน
ถูกครับท่านก็ลงโปรไฟล์ไว้ท่านเลยครับ
ครับ นะก็ได้เลยก็รับเป็นจ็อบๆไปว่าอย่างนั้นนะสะดวกช่วงเวลานี้ว่างพอดีอยากจะรับก็ไปกดรับกันตรงนู้นแล้วก็ไปทำงานแค่ช่วงนั้นเลย
ได้ครับ ครับครับฮะ ครับ ครับครับ
นะฮะสะดวกแบบนี้อำนวยความสะดวกไว้2ช่องทาง
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
นายจ้างก็เหมือนกันนายจ้างอยากจ้างสัก2 ชั่วโมงก็มาดูในนี้ได้
ก็คือเปิดทั้งคนหางานแล้วก็คนที่จะว่าจ้างด้วย
ใช่ครับใช่ครับคือมาเราเป็นตัวกลางให้นะครับว่า มีท่านอยากจ้างไหนจ้างท่านก็ลงงานลักษณะงานท่านไว้นะครับไอ้คนที่มาหางานก็มาดูถ้าเมื่อไหร่มาเจอกันก็แมทชิ่งก็มาเราจะติดต่อได้เลยตกลงไม่ทำงาน
ครับ ครับผมโอ้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แหมทำงานได้ตามความต้องการของเราเลย
ครับ ครับครับ ครับ
ครับผมท่านครับพอพูดถึงเรื่องของออนไลน์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยมีแง่มุมที่ดีมันก็มี
ครับ
มิจฉาชีพเข้ามาพอสมควรเหมือนกันของเรานี่
ครับครับ ถือว่า top อะครับตัว top เหมือนกันเรา ผมถือว่า เว็บของกรมเราได้รับความสนใจนะฮะมันถึงมี fake news เยอะนะครับจริงๆแล้วกรมการจัดหางานเรามีเว็บมีให้บริการทุกช่องทางเนี่ยท่านต้องคิดไว้ก่อนว่าเราเป็นระบบราชการเราไม่มีการเก็บเงิน
ครับ
ไม่มีการเก็บเงินต้องตั้งต้นไว้ก่อนไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านมาปุ๊บเนี่ยส่วนที่เราหลอกก็จะมีหลอกไปทำงานต่างประเทศบ้าง
ครับไม่ใช่เราไม่ได้หลอกนะ
นะครับ เราไม่หลอกแต่ของที่เข้ามาปลอมเราไงท่านเขาปลอมเราคือปลอมมาไปทำงานต่างประเทศหลอกลวงว่าไปทำงานประเทศนู้นประเทศนี้ได้เงินออสเตรเลียอเมริกาที่ยังมี
<laughs> ครับ ครับ
นะครับบอกว่าต้องจ่ายค่าสมัครค่าโน่นค่านี่คือเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับท่านต้องนึกว่ากรมการจัดหางานเราไม่มีการเก็บตังค์
นะฮะ
อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองท่านดูครับถ้าเว็บปลอมเลยปุ๊บเนี่ยท่านดูยอดติดตามกับยอดไลค์อยู่ข้างล่างครับมันจะไม่ค่อยมีคนนะถ้าเว็บปลอมถ้าเป็นของเว็บของกรมเราทำมาตั้งหลายปีต้องมีผู้ติดตามแล้วก็มีคอนเทนต์เยอะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็สังเกตได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับนะหลายคนบอกว่าหลงกลมิจฉาชีพเพราะว่าทำเหมือนมาก
ครับ
<laughs> ในยุคนี้
ครับ
ทำเหมือนเว็บจริงของกรมการจัดหางานเลย
ครับ
แต่มันมีจุดสังเกตอย่างที่ท่านบอกก็คือไปดูตรงผู้ติดตามเนี่ยนะฮะ
ครับ ผู้ติดตามครับผู้ติดตามแล้วก็อย่างที่ผมเรียนบอกว่าขอหลักก็คือเราไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายนะครับไอ้หลอก สมัครงานรับงานไปทำที่บ้านก็มีครับให้หลอกให้ซื้อของซื้ออะไรเดี๋ยวมาส่งนะตั้งแต่ต้องโอนตังไปก่อนอย่างเงี้ยเราไม่มีครับ
ครับผม
เพราะส่วนใหญ่มันก็จะอย่างเงี้ยเยอะครับทั้งสองอัน
ครับผม ครับท่านครับสุดท้ายพอดูตัวเลขจากสถิติแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังมีจำนวนหนึ่งที่เป็นคนกลุ่มคนที่ว่างงานเกือบตีไปว่าเกือบ500,000 คน
ครับ
นะฮะสุดท้ายท่านอยากฝากอะไรถึงเขาครับในบริบทของกรมการจัดหางานครับ
กรมการจัดหางานเรามีตำแหน่งงานว่างเยอะนะครับอยู่ในระบบไทยมีงานทำเนี่ยท่านไม่เลือกงานนะครับท่านไม่เลือกงาน งานที่เรามีเนี่ย ที่เหมาะสมกับท่านเนี่ยท่านเลือกชอบได้เลยครับอย่างที่ท่านบอกว่าท่านไม่สะดวกปุ๊บท่านก็มา คนทำงานเว็บคนทำงานของเราก็ได้นะครับหรือท่านยังมองว่ายังไม่อยากทำงานประจำอยากนู่นท่านก็มา ดูอาชีพอิสระที่ทางกรมเรามีการเผยแพร่ด้วยนะครับในเว็บของกรมเองนะครับว่าเรามีการอบรมฝึกอบรมที่ไหนท่านต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเราสามารถเข้าถึงบริการของกรมที่มีให้เราบริการให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดอยู่แล้วครับ
ครับผมนะฮะถึงแม้ว่าจะมีจำนวนผู้ว่างงานอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าไปมองจริงๆมันยังมีตำแหน่งงานว่างรองรับอยู่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านพร้อมเจองานที่ท่านถูกใจที่ท่านพร้อมจะทำเนี่ยตำแหน่งงานมันมีมากมายแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกรมการจัดหางานของกระทรวงแรงงานเองพร้อมที่จะดูแลท่านอยู่แล้ว
ครับ ถูกใจครับ ครับ ครับ ครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณท่านรองมากๆครับ
ครับผมที่ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ